สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องภาษานอร์เวย์ by Tikk วันนี้เราจะมาฝึกการพูดภาษานอร์เวย์สำหรับการสอบพูดระดับ อาร์ เอ็น ถึง อาร์ ทู nivå นะคะ หัวข้อของคลิปนี้คือ แนะนำตัวสั้นๆ หรือ Fortelle kort om deg selv ซึ่งจะใช้เวลาของการแนะนำตัว หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น เราไปดูกันว่ามีโครงสร้างการพูดอย่างไร พร้อม สอง ตัวอย่างในการพูดทั้งภาษานอร์เวย์และภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาดูโครงสร้างการพูดกันก่อนนะคะ เวลาแนะนำตัวสั้นๆ เราสามารถพูดตามโครงสร้างนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำทักทายเช่น Hei ข้อที่สอง บอกชื่อและอายุของคุณ ข้อที่สาม บอกว่าคุณมาจากประเทศอะไร ข้อที่สี่ บอกว่าคุณอยู่นอร์เวย์มานานแค่ไหน ข้อที่ห้า บอกว่าคุณทำงานอะไรหรือกำลังเรียนอะไรอยู่ ข้อที่หก บอกงานอดิเรกของคุณหรือสิ่งที่คุณชอบ ข้อสุดท้ายคือคำปิดท้ายอย่างสุภาพ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างในการพูดกันเลยค่ะ Hei, jeg heter Somchai. Jeg er trettifem år gammel. Jeg kommer fra Thailand. Jeg har bodd i Norge i to år. Nå jobber jeg på en restaurant i Oslo. På fritiden liker jeg å lage mat og gå tur i skogen. Takk for meg. Hei, jeg heter Somchai. Jeg er trettifem år gammel. Jeg kommer fra Thailand. Jeg har bodd i Norge i to år. Nå jobber jeg på en restaurant i Oslo. På fritiden liker jeg å lage mat og gå tur i skogen. Takk for meg. สวัสดีครับ ผมชื่อสมชาย อายุ สามสิบห้า ปี ผมมาจากประเทศไทย อยู่ที่นอร์เวย์มาสองปีแล้ว ตอนนี้ผมทำงานที่ร้านอาหารในออสโล เวลาว่างผมชอบทำอาหารและเดินเล่นในป่า ขอบคุณครับ Hei, jeg heter Supaporn. Jeg er tjueåtte år gammel. Jeg kommer fra Thailand. Jeg har bodd i Norge i et år. Nå har jeg ikke jobb, men jeg lærer norsk på skolen hver dag. På fritiden liker jeg å lese bøker og lage mat hjemme. Takk for meg. Hei, jeg heter Supaporn. Jeg er tjueåtte år gammel. Jeg kommer fra Thailand. Jeg har bodd i Norge i ett år. Nå har jeg ikke jobb, men jeg lærer norsk på skolen hver dag. På fritiden liker jeg å lese bøker og lage mat hjemme. Takk for meg. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภาพร อายุ ยี่สิบแปด ปี ดิฉันมาจากประเทศไทย อยู่ที่นอร์เวย์มาหนึ่งปี ตอนนี้ยังไม่มีงานทำ แต่กำลังเรียนภาษานอร์เวย์ที่โรงเรียนทุกวัน เวลาว่างดิฉันชอบอ่านหนังสือและทำอาหารที่บ้าน ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการสอบพูดระดับ อาร์ เอ็น ถึง อาร์ ทู nivå นะคะ ในหัวข้อแนะนำตัวสั้นๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้า ซึ่งเราจะไปฝึกในหัวข้อบรรยายภาพหรือ Beskrive et bilde กันค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ